ขึ้นหน่อย บัดทิ่มหน้าทิ่มหลัง บัดพ่อใหญ่มันไปแว่งอีก วันนี้
สวัสดีครับผม กองไหน มาพ้อกันอีกแล้ว
กองไหนครับ กองไหนหน่อย พ่อใหญ่มันว่ากองไหนลูก <laughs> ที่ไปลงกองทำไม โอ้ยวะ พ่อใหญ่มันก็มาเกี่ยมไปเอาลูกชายเพิ่น
มีแนวแก่พร้อม
มันบ่ไปฮอดพ่อก็ลิ้นเหล้าเลยว่ะ ปั่นอยู่หั่น โอ้ งาม ปั่นเนื้อ อู้ โหด งามอี 10 กว่าโล ที่ 72
อิหยังคนปั่นบ่งาม
งาม เรื่องไม่ ผมว่าคนได้หลายยก
ไป
ไผนั่นนี่ลูกสาว
โอ้ พ่อเฒ่าแดงบ่
เขาผัวตายเหรอ เออ เหมือนตัว
เนื้อตกพูด เฮ็ดกันเองพี่น้อง โอ้ย สดๆ
มื้อใดมื้อวานก่อนบ่ เออ
โอ้ เป็นไง เนื้อเขาแซ่บได้ใหญ่ เนื้อ อู้ เป็นน้ำส่วนเนี่ย โอ้
เออ แหละ ไทยเองนะลูกเอง
เสียงก็อยู่เอง เป็นเนื้อ โอ้ย แต่เงินใส่นี่เก็บตลอด
โอ้ หุ่นไม่ตะกี้มันก็ยังหุ่นใหญ่อยู่ ตะกี้มันก็ยังหุ่นใหญ่อยู่ว่า
แต่ยันที่อร่อยนี่เรื่องเวียด ฮะ โอ้ย หมอใจมันเริ่มผ่านทางอยู่ เวียนอยู่คาทาง
โอ้ เก็บค่าผ่านทาง โอ้ เก็บสวยบ่
เจ้าหายมันอยู่ดอก มื้อนี่เอา เจ้าเห็นไหมว่าของเห็นเขาอยู่เถียงยังบ่จอด
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดนี่สิ
เพิ่นมา เพิ่นมา เออ ตีบอกตาว ที่หลอก
มาแต่หอบหญ้าอยู่หั่นเนาะ ลูกไปนี่อึ้งว่า อึ้งไปนี่สิ่งเลย ห่วย เฮ็ดแนวไอ้จานมา ไม่ใช่ลูกปาก ต้องบอกแม่กันเนี่ยวะ
เป็นไง
เอาหญ้าขึ้นรถ
เป็นไง
ไปอยู่
แค่นี้
โอ้ย เฮ็ดแนวไอ้จานมา บอกโจ้ บอกโจ้ว่า เฮ็ดไรก่อนครับ บอกไม่รู้ ฟังไม่รู้ ซั่นไปอึ้งมันคำสิว่า เอาเฟือกกองที่มา
บ่ บ่ เดี๋ยว
เฮ็ดแนวไอ้จานมา โอ้ย ปากบ่ได้เนื้อนั่นหรอก เนื้อเราสั่งได้ 5 ขีด 5 ขีดเด้อเด้
บ่ เฮาเป็นจั่งใดอยู่บ่
ได้อย่างงี้
เอาข้าวโพดมาแลกเขานะ
โอ้โห แลกเขา
ครับ มันนั่งอยู่คออยู่แค่
แล้วก็สมมาแดกยังไง อึ่งมาแดกก็ยังไง เป็นผู้ละสอบสองสอบ แต่อึ่งมาแดกไหนนี่
มามันหลายๆ เว้ย ก็กินจะได้ ก็กินบ่กินเลย
โอ้ มันคือผมแท้
กินอยู่หั่นขีดเอา
คือว่าเป็นอึ่ง อึ่งไม้ไผ่มากิน
โอ้ย เสียบบาง
เออ เจ้ายามาอยู่ยังแดง ยาหยังอีก ยาสูบมันบ่
อีกที่เรียกว่าอยู่เนี่ย กินหลายมันกระดูก
บ่ได้ เอาจัก 20 บาทเนาะ
กินเลยกระดูก ดีๆ เลย
แต่ว่ากินไปไข้บัดนี้
เสือมัน
ยังบ่ไหวเด้ มันแข็งอี มันแห้งอี เอาอยู่ กินแล้วเจ็บปวด
ยาแล้วนะ เป็น เป็นลม
เอามา
เออ มันกรอบอยู่ แต่ว่ามันบ่หวาน ท่าน
มันเข้าปากมัน
เอาบ่
เอ้า ตึกมันแซ่บเลย แซ่บแซ่บ
ท่านเอาอยู่บ่ นี่ กรอบเลย
มีแข้วยัง
ฮะ น่าจะบ่
มีแข้วเอาอะไรหรอก
เอานั่น นั่น นั่นป้า มีปอม มีปอมนั่นนะ
มีปอม ไอ้บ่สมแล้วหรือเปล่า
เอาอยู่ ถ้าซื้อมาวะ
เอาอีกยังอ่ะ
โซดาอันนั้นที่อันแบบมันข่อย
ที่ยัง
ที่เหลือง เหลือง เลมอน เฮ้ย จักอยู่ตัวเห็นประจำอยู่เหลืองนั่น เหลืองขาวนั่น ขาวเหลือง มันมีสีเดียวนะ ฮะ ลาบบ่
ไปเลยอะ
เฮ็ดมาตัว แนวแซ่บ
เดี๋ยวมาถ่ายพระเจ้าผู้ว่า
เออ เหลืองใส่กันด้วย มื้อเช้าก็ตาเหลืองแล้ว
เจ้า
ขอปั๊มจะอู้เอิ้นไปไสก็บ่ไป กูเงิดหลาย
โอ้ ปีกายนี่ ไอ้พรก็หาหลักค่าบ้านหาไว้
ปิดว่า เอาน้ำมันตรงนั้นเก็บพริกหาเลยอยู่เถียงนั่น เราไปเก็บพริกมาหาอยู่เถียง เถียงเหลืออยู่ มันเหลือ มันเหลือ พริกเหลือ
ปวดปวดเจ้าเอ้ย พออยู่ไหม มัน
โอ้ย จ่อไว้นี่คือยกไว้ว่ะ
ยังบ่
เอาไหม
ต้องนมมัน
มีปีกด้วยนะ
ข้าวหรือห้องนม มันก็ยังซิมเบิ่ง
ดีบ่ ข้อยคิดว่าควายมีปีกแนวนี้เลย
บ่เทยไทย เออ ไข่แหวครึ่งหนึ่งลง
พอดี
โอ้ ยังปวดปวด
นั่งท้อยเปล่าไปเถอะ ฮะ โอ้ย ไห้อีก
ไห้คิดฮอดเมีย โอ้ เครียดเด้ เมียอยู่กรุงเทพฯ มันไห้ เอ้า ทั้งกินทั้งไห้ กินไปนำ ไห้ไปนำ
โอ้ย
เดินทางก็คุ้มหันอยู่แต่ผลคำบ่เขา เออ ถุยเอาเลย
ทิ่มมือไว้เขาเด้งไปจนลงกองนั่นน่ะ
โอ้ เมา
เมา
บ่
เหล้าขวดเดียว
ตัวสิฝากลาบบ่
เออ ว่าสิลาบ
บ่ลาบ ยำพุดๆ เลย ลาบเนี่ยเอาเจาะ 50 บาทนี่นะ แซ่บๆ เนี่ยนะ ขมๆ เข้ม เชฟเพิ่นสิดาให้กิน มาแต่วัดใดเนาะครับ <laughs> วัดป่า วัด
วัดป่าสามัคคี เดี๋ยว
โอ้ เสียของแท้เลย
เกี่ยวดิ
โอ้ วัดนี่เด้อ
เก๋ เก๋บ่ มาผมบอกได้บ่
มา
แต่
อันนี้มันทาพัก
ครับ ไปทีหลัง
เลียดเนาะ
ใส่เลียด
เลียด เลียด
โอ้ ดองหลายปีเลยเนาะ
โอ้ย หน่อยอยู่บ่
โอ้ โอ้ย ยอมแพ้ได้ไหม
ยังไม่ฟังก็ไปดอกเก็บข้าวก่อน โมเดลก็ถือให้ดู
นั่นไปอยู่เลย
มาไปหน้าวัด มาผู้โคกา
เห็นน่ะ เห็นแม่บ่ดี อ้าว เทถิ่มบาด
สากกะบ้าบ่ นี่ มา มา นั่งนี่
เอานี่กินกับที่เดิม
เอานี่กินกับบ่
เออ
โอ้ ผักกะเดา โอ้ย สดเบิ่งจักบาท
ก็สิมันคงหากินขมโพโล
ปลาท่านใส่
ต้องเอาผักกะเดาหวานมัน
อันนี้ซิมอยู่ดิ
กลายพันธุ์
โอ้
โอ้ คนเห็ดอะไร
เนี่ยมันเสียง
แล้วว่าขาดหยังเหรอ
อะไรเจ็บไร
เฮ้ย
เกี่ยวกับโลดบ่โลดหรอกวะ
บ่ต้องข่อยสู้รถใส่เนาะ เดี๋ยวข่อยต้องโดน
ไปสุพรรณมัน ผงชูรสเขาหอมไง ข้าวเดียวเบิด ข้าวเดียวเบิดเลย
โอ้ย สิเบิ่งเด็ด
อะไร
สดเบิ่ง ว่าอยู่เหมือนขาดหยังวะ เออ
บ่ต้องถ่ายกู กูกระโดดถีบ ก็แล้วล่ะ โอ้ เผ็ดดีว่ะ
เอาแล้วมาตอกดักมาอีกก่อน
ง่าย ตอกหลักละบัด โอ้ เนื้อใหม่ๆ เฮ็ดเองนี่มันหอมเนาะ เนื้องัวเนาะ มันสด
มันเมียใหม่ๆ นะหอม
เอ้ย
เออ เก่ามาเนี่ยมันหอม
เออ เริ่มคิ้วกันหวาน
เออ เออ ที่แรกเออได้
เออ
เออ หวานมันเกินบัก
เออ หวานก็ได้โคตรแม่
เออ ยังเบิดเนี่ยก็ได้
สารพัดร่วงกันเบิดบัด สิงสารสัตว์ร่วงกันเบิด
ไปเฝ้ากินนะ บ่ได้เวลาเลย
ยังนะ โอ้ บอกกันนั่นตัว
แซ่บคือเก่า
พี่น้องป้องปาย
พี่น้อง
บ่แม่น เขาบ่ได้กวน
กินดิบหลายว่าจ้า คือมาหัวเหลื่อม ผมหล่น กินดิบหลาย บ่เกี่ยวชูรสได้ เป็นกินดิบนี่นะ
มันซึก มันซึกอยู่เลย
เอ้ย ผู้บ่าวเด้อครับเด้อ ผู้บ่าวเด้อทั้งสอง นี่ก็ผู้บ่าวอีกผู้หนึ่ง ผู้บ่าวหรือผู้สาว
เรื่องแม่นมือไปทั้งเดียว
โอ้ย
นี่มือทำจะบ่ได้กินง่ายแล้ว
เจ้าตัวโตผู้ปานเนาะ เออ ยกคนเด้อพี่น้อง
เฮ็ด
เออ เกี่ยข้าวคนจะมา
เออ เออ เอ้ย มันเตะลงหูหนู
ปากคือจังบุกี้เลย
บุกี้หาง วันหายหนูเว้ย
มึงเฟียดเขาหวานที่กองของหนูบาน เอาเหล้าขาวผสมกับเอ็มร้อย แม่ง เดี๋ยวมันก็คนๆ
โอ้
อะไรวะ
เป็นตัวยังเป็นตุนเบิด แซ่บๆ ลาบ ลาบบ่หลาย ลาบน้อยๆ 50 บาทนะแซ่บ โอ้ อ่ะ พี่น้อง โอ้
ให้ โอ้ย เมือแล้วพ่อใหญ่เอ้ย บ่มีแนวเอานำดอก เมือซะ บ่มีแนวเอานำดอก
เออ
บ่ให้ซะบ่
เอาเงินให้เพิ่นแหน่ 5 บาท 10 บาท
มีอยู่
เขามีอยู่บ่
มีอยู่ บ่มีแล้ว ข้าวสารแหน่จักถุงเนี่ย เออ ข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้ เออ คนเลย
โอ้ หน้าเริ่มแดงได้พระเอกเพิ่น
โอ้ย เหล้าหรือว่ามันนั่น น้ำมันนั่นเป๊ปซี่เด้อ
มันนี่ต้มเนาะ ต้ม
ได้เลย
ใส่น้ำโพนน้ำหอม
ขั้นไหนขั้น
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ
ครับ
นั่งแซ่บๆ เหมือนกันครับผม
นี่ก็บ่ว่าบ่บื้อ
ขั้นหน่อยบ่
สิบ่ว่า
กูบ่ได้ถามชื่อมัน มันพันหน่อยบ่
พี่น้องเติมอีกก่อน
เออ ตายบ่เรื่อง
เออ ขมตายบ่เรื่อง เบิ่ง
เออ ขมจนยังเดา
แต่ซ้ำนี้บัดนี้แต่ไปใส่หนองพอนไว้มัน 10 ศพ
<laughs> มีน้องพอนบ่ เอ้ย มีถิ่มกันนะ
สิไปอยู่ตลาดอยู่แม่ เจ้าบ่ต้องคิดหยัง กินอิ่มอยู่บ่ ฮะ
อิ่มเนี่ย
กินอิ่มอยู่บ่ล่ะ
อิ่มอยู่
อันนั้นมันใหญ่แล้วจะขวดใหญ่คนเดียวเราเขา
โอ้ย หาเราเอาให้เอาอยู่ เจ้ายังทำป่วย เขาไม่ได้เงิน ผมไปให้หมอยังบอกว่าเอ้ย แม่กินน้ำหมอ
โอ้ย เว้าหยอกไปซื่อน่ะ
นั่นล่ะ มึงไงสาวเจ้ายามากินละเอียด
น้องไปเอาไว้นี่ยกไป
บอกเขาบอกว่าร้านบอกเขาคือกันนะ มันเจ็บมันเห็น
นี่ก็ให้คิดฮอดเมีย โอ้ย
เอ้ย บ่คือฮอดเมีย
โอ้ย ตายแล้วบาด
คือฮอดเมียแฮง
<laughs> ขอนใส่ตีหลังเห็นนะจังหวะ
โอ้ย กูจุกแล้ว
เศร้าสะอื้น
ปกติมันโขกอยู่บ่
เอื้อนนะ
กูกินหลายมาเด้อ ปวดกระดูกนี่เลย
แก้ไหน
นี่เรากินเนี่ย
โอ้ย เราเฮ็ดแซ่บเด้อ ฝีมือ
เขาว่าเล่นแซ่บว่าซั่น
โอ้ย นี่นะฉายาคุณนรินทร์
มีเงินอยู่ไว้ 10 บาท ยังหยอดให้เรา 10 บาท
เบิ่งหุ่นเด้อคุณนรินทร์ พวกกันกินทั้งข้างจ่อยมันบ่มีหยังพี่ ผู้ลิ้นอ้วน อุดมสมบูรณ์ โอ้ คุณนรินทร์มาแล้ว แน่นอนแล้วบัดนี้
อ๋อ นอนอยู่คนเดียว
เออ โอ้ เออ
เอา
เบิ่ง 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 เบิ่ง
เขตไผเขตมัน
นี่บอก นี่บอกไอ้แดง ที่บ้านน้อยมัน
นอนมาบ่
โอ้
โอ้ปวดหัวเข่า ขาเขียนขา
มันเคยกิน กินผู้เดียวเหรอ เอ้า
ก็นั่งที่ล่ะ
เอา นั่งกัน
มาใส่ลง
ใส่ลาบนี่ คุยลาบจักหวานที่เป๊ะๆ นี่ <laughs> ตัก ตักหลายๆ
เดี๋ยวพูดต่อแบบนี้มาเยอะ อ้าว โทษครับ โทษครับ